สองแปดเด็กไก่
จังเปิดอีกแล้ว
ค่าดองสลิงน่ะก็จะอยากหูมาแพงบ่ก็อยากชิมาคอก็จะบาบ่เบี้ย หัวสลิง
เจ้าตัว
เอฟ ซี ถาม ถามว่าค่าดองจะแพงอยู่บ่
ไอ้ที่จันว่าแปลงไทยแล้ว
เออ
แต่อะไรอยู่บะ
ได้แต่รอข้างนอกมื้ออื่นน่ะสิมาใหม่
ทางบินหัว
สลิงสิมาส่งลุงลุงบ่สบาย
เป็นได้เลยเนี่ย
ลุงย่างบ่ได้
โอ้ยกระบอกกระเป๋า
เฮ้ยพอตอนนั้นเลย
ได้บ่ได้บ่ ได้บ่ ได้บ่
ไปบ่
ได้เจ็บขาอยู่เกีย
มันต้องจับ
เออดึงได้
<laughs>
มึงกับครึ่งล่างข้างหลัง ได้บ่เจ้า
เออคือ
เออมึงกับครึ่งล่างหลังแล้วมึงตรงด้วยแหละ
ขาขำลิง
ถ้าหามเอื้อย มาเมื่อย่างลูก
แม่คุณเบียงน่ะ
เมื่อยาเต็มรถแล้ว
มาส่งลุงลุงเบียง เจ้าน้ำงามหลังเจ้าน้ำลิงออกมาคุณเบียง
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีพ่อแม่พี่น้องกับสบายดีสวัสดี เอฟ ซี สู่คู่สู่คนเด้อจ้าบ่ว่าสิเป็นทางฝั่งลาวฝั่งไทยแล้วก็อยู่ต่างประเทศเนาะจ้าก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube สาวลาวคนอินดี้เด้อพี่น้องตอนเปิดคลิปบอกเลยจ้าว่าวุ่นวายเนาะเสียงดังอึกกระทึกก็เลยมาฝากเสียงทีหลังเนาะทุกคนเนาะก่อนอื่นก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทางฝั่งไทยเด้อที่ ให้ตังมาเลี้ยงหมูกระทะซุมเฮาเนาะทุกคนเนาะมื้อนี้ก็สิได้กินหมูกระทะทีมงานเฮาก็สิหน้าบานแหน่น้อยหนึ่งเนาะจ้าเฮาก็เลยสิมาเฮ็ดคลิป หรือว่าอ่าขอบคุณเนาะจ้าขอบคุณ เอฟ ซี ทางประเทศไทยหลายๆเด้อที่เลี้ยงหมูกระทะทีมงานเฮาเนาะจ้าก็ขอให้ เอฟ ซี ทางฝั่งไทยจงมีแต่ความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงๆรวยๆตลอดปีตลอดไปเนาะทำธุรกิจอิหยังค้าขายอิหยังก็ขอให้เฮงๆรวยๆปังๆเด้อจ้านี่มีมื้อนี้มีสาวหลิงสาวแซนดี้สาวเจียแล้วก็สาวน้ำนะคะทุกคนเดี๋ยวสิพาพี่น้องมากินหมูกระทะนำกันเด้อมื้อนี้พี่น้องมาเด้อมากินนำกันเด้อทุกคนขอบคุณ เอฟ ซี นะคะที่เลี้ยงหมูกระทะพวกเราในวันนี้นะคะ
ลุงท่านนี่ท่านนี่
ลุงมือนี
ดูหน้าดูหน้า
้
ดูหน้างามๆ
สิมากินหมูกระทะ
<laughs> ขอบคุณเด้อสิ
ขอบคุณเลย
คุณลุง
คุณลุง
ที่อยู่ทางฝั่งไทย
ที่ทางฝั่งไทย
ฝากเงินมาให้ซื้อหมูกระทะ
ฝากขึ้นมาให้ซื้อหมูกระทะ
ขอให้ลุง
ขอให้ลุง
มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง
มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง
เฮงๆรวยๆ
ให้เฮงๆด้วยด้วย
ถือเลข
ตอนนี้ก็ได้เวลาที่เราสิกินหมูกระทะแล้วจ้าทุกคนเราก็สิข้างหมูกระทะใส่เตาแบบนี้เลยเนาะจ้า หมูกระทะของเราวันนี้ก็มีไม่เยอะเท่าไหร่นะคะทุกคนเน้นผักค่ะ มีกุ้งมีลูกชิ้นปลาแล้วก็มีไส้กรอกแล้วก็มีผักนะคะทุกคนนี่จ้ากุ้งซื้อมาประมาณหนึ่งแสนกีบค่ะทุกคนเราจะวันนี้เราจะเน้นผักนะคะสองตะกร้าเลยค่ะแล้วก็มีหมูหนึ่งกิโลหมักเรียบร้อยแล้วค่ะแล้วก็มีวุ้นเส้นมีน้ำจิ้มนะคะทุกคนพร้อมกินค่ะทุกคนจ๋าสาวครูหลิงก็พร้อมนะคะเสียงก็จะวุ่นวายหน่อยนะคะทุกคนก็เลยมาพากย์เป็นเสียงทีหลังนะคะภาพสดบรรยากาศสดคือจะวุ่นวายนะคะเพราะว่ามีเด็กน้อยด้วยจ้าเสียงก็เลยจะดังนิดนึงนะคะทุกคนมาเด้อทุกคนพร้อมกินหมูกระทะแล้วจ้ามาอร่อยด้วยกันนะคะ
<laughs> หัวสลิง
ฮะ
เอฟ ซี ถามถามว่าค่าดองจะแพงอยู่บ่
แพง
เท่าไหร่
แพงค่ะหน้าตาไม่สวยแต่ว่าอยากได้คารองแพงนะคะพ่อเฒ่าบอกมาแบบนี้
เพราะว่าพอพอจะบอกแบบนั้นบ่
ฮะ
พี่น้องจ๋าตอนนี้คือเราเอาผักเอาไส้กรอกเอากุ้งลงไปหม้อแล้วลงไปหมูหม้อหมูกระทะแล้วนะคะอันนี้ก็หลานหลานค่ะหลานก็คือหิวแล้วค่ะอยากกินหมูกระทะแล้วนะคะตอนนี้เราก็กำลังลงมือนะคะทุกคนเอาผักลงไปก่อนเลยจ้าไม่รู้ว่าจะมีใครมาบ้างอีกนะคะแต่ว่าเราหิวเราก็เลยลงมือก่อนค่ะทุกคนเนาะสลิงกับพาลงมือก่อนเลยพี่น้องนี่เนาะเอาหมูลงไปย่างแบบนี้เลยจ้าพี่น้องบรรยากาศก็ดีดีเนาะจ้ายามแลงๆอยู่บ้านนอกคอกนาเนาะพี่น้อง
มาเด้อทุกคนมากินนำกัน
ความ
พี่น้องจ้าน้ำจิ้มหมูกระทะของเราวันนี้เราใส่ไปสองสูตรนะคะอันนี้เป็นน้ำจิ้มถั่วสูตรลาวโบราณค่ะทุกคนอันนี้ก็จะออกหวานๆมันๆคล้ายๆน้ำจิ้มหมูสเต็กที่ฝั่งไทยนะคะแล้วก็เป็นน้ำจิ้มหมูอีหยังเกาะนี่แหละน้ำจิ้มนี่นะพี่น้องนี่น้ำจิ้มซาบูเนาะนี่เด้อ
เจียเต็มจานเลยพี่น้องเลยอ่ะ
เออพี่น้องแซ่บ
แซ่บบ่สลิงได้จ้ะ
นั่งพี่น้องเอ้ยจังหน่อย
สลิงว่าเพิ่มความอ้วนเด้อพี่น้อง
ดื่มดื่มแล้วเนาะ
นั่งกินแบบนี้เลยพี่น้องนั่งกินหมูกระทะนะ
แบบสบายสบาย
อืม
พักก็เอาพักกินน้ำหน่อยวะจะเอาไปกุ้ง
มาเด้อมาเด้อ
อืมจะเจียใส่แล้วทั้งนั้น
มาเด้อ
สไลด์กับท่านละมาพี่น้องเอ้ย
แบบมันบ่มีแบบเพชรนั่นเนาะ
อืมอืมอืมอ่ะ
เด้อพี่น้อง
เฮ้ยพี่น้อง
เพิ่มความจอยนะคะ
อืม
แซ่บเว้ยเข้มบ่คือว่าอะไร
นัวจัดพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
บ่ นัวจัด <laughs> สลาเป็นคนเอือบเด้อสลาเป็นคนเอือบหมูเด้อจ้ะพี่น้อง
เอาไป
กูน่าได้จ้ะแซ่บบ่ล่ะโอ
ตั้งสร้างประจำ
้
เดี๋ยวดิ
อืม
บุญไหว้เนี่ยเนาะคนมาบ่ทันได้ครบเลยนี่พี่น้องแต่เราลงมือก่อนเนาะ
หิวข่าวเนาะ
เพราะว่าเออหิวข้าวแบบว่านัดคนแบบบ่ตรงเวลาเนาะคนมาก็แบบบ่ตรงเวลาหั้นเดะจักสิมาดูมาเราก็เลยลงมือก่อนนะจ้ามาเด้อทุกคนกินนำกันหมูกระทะแซ่บๆหอมๆจ้าเราจะกินแล้วนะคะหิวแรงพี่น้อง
กุ้งสุกบ่ค่ะ แน่เห็นบ่
กูก็กินว่ากูกูบ่ทุกบ่ทุกขาดใช่ไหม ว่าว่าขมอยู่ผีเนาะ เพื่อแฟนค้าแผ่นดีได้กู
แต่เพื่อนเหลือนี่
แซ่บบ่
แซ่บจ้า
อร่อยค่ะเนี่ย
แซ่บเพิ่เจีย
อ่อนแล้วได้เดียวนี่นะ
ยัง ถ้าว่าติด
แต่ตีมือ
โย
อันนั้นเป็นแม่
แม่
แม่คนที่สองของสาวหลิงเด้อพี่น้องมาคือกันเนาะมื้อนี้นี่นี่คุณพ่อนะคะหรือว่าพ่อเฒ่าผู้เฒ่าเจ้าเด้ออ้ายอ้ายบ่าวทางฝั่งไทยนี่พ่อเฒ่าเจ้าเด้อนี่ค่าดองสาวหลิงน่ะเขาเจ้าอยากรู้ว่าแพงบ่เขาเจ้าสิมาขอเขาเจ้าบ่บ่เบี้ยว
สองแสนบาทบ่แซ่
ค่ะแม่
มันบอกน้องแสนเขาบอกสามแสน
<laughs> อันแม่เพิ่นมาสองแสนแบบพ่อเพิ่น
ลูกไข่ครับน้องเขาฮอนแม่สองแสนแล้วมาลูกเขาลูกมันก็เป็นสามแสน
<laughs> แม่มาสองแสนค่ะดองกุ้งมาแล้ว
กูบ่ได้ลูกมันจะพานี่
บ่บ่เบี้ยวค่าดองสลิงหลายปานนะ
อืมไปใช้อย่างนี้เขาบอก
<laughs>
เขาบอกเองเขาเอง
มันจะบ่ได้ค่าดอง
บ่สิบ่ได้ค่าดองกับบัดนี้แหละเขาเจาะอยู่เด้อ
อืม
แล้วต่อสี่ได้
เขาเจาะจี้อยู่เขาอยากรู้ค่าดองสลิงแหน่
เดี๋ยวหูนะพอเถาละ
อืม
พอเถาที่ว่าได้ได้แต่ว่า
บ่เฒ่าเพิ่นว่าบ่รู้จ้ะ
ล้านล้านหนึ่งให้กระดอน
<laughs>
มาลิกลางขาดูแล
ล้านกีบบ่บ่เบี้ยว
ล้านกีบ
ล้านกีบลิงเลย <laughs> ว่าสลิงเพิ่นบอกว่าสามแสนแม่ทางนั้นว่าสองแสนสรุปล้านหนึ่ง
ได้ล้านหนึ่ง
ลาลาลาน้ำหอนลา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 
<laughs> สรุปค่าดองล้านหนึ่งเด้อพี่น้องค่าดองสลิงนะ <laughs>
บ่หลายหรอกอร่อยเขา ซื้อรถมาคันหนึ่งบ่เท่าตัวเอา
ไม่
โอ้รถเพียงรถเพียง
เออได้
รถเพียงมาเพียง
รถซาเล้ง
รถถีบบ่หรือว่ารถจักรยาน
ถีบมาแล้วรถถีบมัน
เดี๋ยวละเดี๋ยวละ
หมดสมัยมันแหละรถถีบนะทุกวันนี้
บ่ เอาวีโก้บ่หรือเพียภาษีประตูบ่บ่เพียอีลิงมันสิขี่ได้อยู่บ่เพราะว่ามันเมานะขี่รถสี่ประตู
ไปไปเที่ยวแคมป์คลองมาตัวแรกมา
<laughs>
ดิง ดิง
ขี่ได้อยู่ติ
ไอ้ที่เก่าแหละบอกผมมันไฟฟ้ามัน
ทางชวนมันเนี่ยผมเป็นจะเอารถไป
แซ่บจ้า
ถึงเลขเนี่ยที่พันล้านที่จ้างรถไปเลยใหม่นะมันมัน
เอ้ยเอาน้ำใจอีกอยู่
เบิ่งสภาพหนทางนะโอ้ยน่าสงสารรถเด
มันยากมันยาง้ รถแบกไปคักๆเออแล่นรถไปเซยได้มันมุ้ยไปลงทุน
เจ้าเนี่ยล่ะ
พวกขายยางนะก็บุญบุญไปนะพวกขายยางนะไปเงิน
เราจะไป
สไล
ไหนเงินไหน
อะไรจ๊ะ
วันนี้มากับใครคะ
มากับ
มากับอ้ายจ้า
มากับอาย
มากับอา มากับอาย
หนาคือกันอันนี้
คือบ่
อ้อคือนะ
อ้ายกับน้องเลยพี่น้องเลย
เออ มันมากับผีชาย <laughs> ระวังน้องชาย
พี่ชาย
ระวัง
คนละแม่
คน
<laughs>
แม่ละพอเนาะ
เอ๊ะหัวเนาะ
มอนนะพี่น้อง
อืม
มากินชลาเลี้ยงมื้อนี้
บ่แม่นบ่แม่นข่อยเลี้ยงเลยไล่ เอฟ ซี ฝั่งไทยเลี้ยง
ซีฝั่งไทยขอบใจหลายเด้อ
อือฮะแซ่บอยู่บ่
แซ่บ
เดี๋ยวนี้เขากินตะกี้ข่อยใส่
สไลด์มาว่าทันกุ้งจำพี่น้อง
ไปน้ำ
ก็หันอยู่เป็นยัง
อันนั้นอ้ายข่อยขึ้นหน้าบูดๆเนาะอันเป็นไง
เอาเว้ย
ไงไทยหน้าบ่ดูว่าอะไรบ่อ้าย
ไทยแหละบอก
ไทยหน้าเมื่อยบ่ดูว่าอะไร
บ่ได้เมื่อยบ้านไทย
ไทยหน้าจักไห้
อยู่ก็มีแห้งอยู่
ที่ไปให้แม่ดูเกี่ยว
บางซ้าเขาจะทื่อขึ้นมาอยู่บ่
ที่ไหนที่ไป
เขาเหนียวนะ
หุงเขา
เขาเหนียวมี
ใช่ไหม
เขาเบิร์ด
เนาะ
ฮอสิไผหั่นแหละ
เดียวบ้านนี่ที่ปัวให้
บ่อยซอยเพิ่นไทยสัก
เดี๋ยวเกลือบุกจอยในนึงน่ะ
เนาะ
เมียอิ่มแล้วมาซะเลี้ยงน่ะ
เบิร์ดจะเกลือมา
ท่านน่ะอิ่มอ่ะ
อิ่มละ
บ่จะเกลือมาบ่
เบิร์ดจะเอาหัวอันนี้กุ้ง
บ่เบี้ยว่าเขาลูกเขาลองลูกเพิ่นน่ะรถวีโก้คันหนึ่งกับเงินหนึ่งล้านกีบเด้อพี่น้อง ซ้ำนี่บ่เอาซ้ำนี่บ่บ่เบี้ยเงินเอาหนึ่งล้านก็พอ
หนึ่งล้านมีนั่นอยู่บ่มีงัวอยู่บ่
งัวบ่มีบ่กับคำนะ
ต้องคำเท่าไรต้องคำ
คำนั่นจักบาทบ่เอาแม่นบ่นะ
บ่เท่า
แล้วแห่งอยากให้ลูกแล้วไหลผัวอยู่พี่น้อง เรา
แม่ที่ข้าวนอนเผาอยู่
ถ้ามันก็มาเอาแน่
เผากะเพราพัดลมบ่เปิดให้มันร้อนนะ
เปิดให้อยู่อายเอ้ยบัดนี้นั่น
เปิดพยายามพัดลมตัวเองนี่นี่อยู่บ่มาเปิด
พัดลมไม่ได้ห้องมีแดงกันดี
นี่ลมน้อยๆน่ะ
กองอันปอนไปถอดจอยข้างหลังน่ะ
พัดลมน้อยก็ว่านั่นหลังอะไรวะนี่กัน
ให้มันโลดนี่เอาทุกอย่างนี่
เดี๋ยวพี่น้องหมูก็จะเบิดเนาะ
ทุกอย่างกันนะ
ยิ้มแห้งเลยตอนนี้
ไปก้มอยู่ข้างได้ ก้มถอดไปเด้ทุกอย่าง
เบี้ยงเอาเมื่อไหร่
เลี้ยงก็เมื่อแล้ว
ตัวฟังให้เปลี่ยนเงินมันยังเปลี่ยนได้เลยนะหยก
ในโทรศัพท์
น้องซันนี่เฮ็ดเพียงไง
มาแก่ให้ติ๊กหน่อยให้ติ๊กเลยไปซื้อหน่อยติ๊กได้
มันเห็นบ่ได้เพราะเงินน้อยมันคนละตัวเลี้ยงขาเงินเงินขาเงิน
เอากะกะเรือตัวนั้นก็ไปดำหน้าให้เดียวดำหน้าให้เดียวงานใหญ่
มันนี่คือพี่ปกติแถวเส้นดีป่ะ
แต่ว่ากะมันแข็งเนาะ
เดี๋ยวลูกกล่องปกติมันจะอยู่ห่างๆนะเหมือนแต่เก่านะ
บอกเลขเบาได้ไหมของเฮาแล้ว
นี่บอกเลยว่าตอนนี้เนี่ย เป็นเกินได้น่ะนะ
เออเออน้องเด็กเล่าของแม่มือเล่า
แม่นบ่ได้ไทยอ่ะที่หนึ่งบ่ที่วันเดือนเนี่ย
สามสิบ
สามสิบ
มื้ออื่นนี่แหละเด็กน่าออก
มือเด็กออกเด็กไข่พอมือ
เจ้าเจียอะไรเด็กมากๆนะบอก เอฟ ซี เนี่ย
ที่บริซื้อเด็กจ้ะ
บ่ได้เด็กสลิงเนี่ยสะเด็กงูสลิงอ่ะสามสองเจ็ดสอง
บอกแต่มึงนะ
บ่คักเนาะ
ยังไง
คุดเหล็กด้วยครับ
เจ๊เบิ่งเด็กเนี่ย
นี่แหละบอกเลย
สองแปดเด็กไก่
แคปไปแน่แคปไปแน่มันกดเองมัน
น้องสาวเอ้ยไม่ใช่น้องน้อง
อะไรเหรอคะ
น้องน้องชายหรือว่าพี่ชายหรือว่า
พี่ชายค่ะ
พี่ชาย
ค่ะ
ทำไม
พี่ชายค่ะ
หน้าเหมือนกันมากเลย
คนละแม่นะคะ
แคบเนี่ยเล็กง่ายไม่เอาโคตรให้แล้ว
กินทำไมถ่ายจะถ่ายไก่แต่ว่าเห็นไหมเห็นไหม
แคบเนี่ย
เห็นไหมเลยหูกลมขน
แคบเนี่ยง่าย
ทายเขาสิบง
เอาก็ถ่ายก็ถ่ายคนสวยเนาะ
ไก่นี่เบิ่งไก่ก็งามเบิ่งไก่ก็งาม
เบิ่งไก่ไม่แต่ซิวเบิ่งไก่นะ
แต่ว่าสิเห็นซิวสักนิดนึง
ปานนั้นปานนี้จูนจะเน้นนั่นเห็นคนนี่นะ
รับหน้าแหละเหรอเฮ้ย
เดี๋ยวจ้า
ลืมไปหาเลย
บอกให้เจ้าล่าไปรำหน้าซอย
เจ็บแอวพี่น้องเอ้ย
เจ้าล่าบอกเจ้าล่าบอกว่าจะไปถ่ายคลิปจะไปถ่ายคลิป
ไล่กูกลมมาไล่
เป็นเพื่อน
เจ็บแอวจักหน้ากูจะสีดำแบบที่บอ
จ้างคนนั่นเอง
แอวแข็ง
ลาสยาม
เป็นไดใส่เกาะ
มากินกินได้นะจ้า
อ่าตัวไรสั่ง
อันนี้หมูกระทะด้วยหมูพัก
หมูปลาหลายประกบ
ลวกพักอะไรนะ
เป็นแต่ละอาบน้ำอยู่
นี่นะสนามค่ะ
ตัวนึงเพิ่งมาขี่กัน